เฮ้ย เฮ้ยตบเด็กอีกแล้ว เฮ้ยเก็บโดนหัวครับ แบงค์รอทำร้ายแล้วครับ เอาแบงค์
ไม่เข้าหรือไงวะ ปลาใหญ่
เอาเล่นกุ้งแล้วเหรอ
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำในการรับชม คำเตือน การตกปลาทำให้ดำได้ เพราะแดดมันแรงนะจ๊ะ รีวิว Fishing Thailand เสนอ
คิดนะครับ
เกียบตับยืน
เฮ้ย
มาอุ้ย
เฮ้ยตบเด็กอีกแล้ว
ท้องสายผมมาด้วยปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ชัดเลย
ลาสาม
ข้างกันเนี่ยมา
อืม
อะไรครับพี่
อะไรครับเนี่ย
ก็หมอตีด้วย
ยังไงฮะ อ๋อตาลายนี่มาจมไปแล้ว เฮ้ยเกือบโดนหัวครับ แบงค์รอทำร้ายแล้วครับ เอาแบงค์
ไม่เข้าหรือไงวะ ปลาใหญ่
เอาเล่นกุ้งแล้วเหรอ
ปล่อยเลย ตกปลาอยู่ดีๆ ไปเกี่ยวคิ้วกันซะแล้ว
โอ้มีไซส์มีไซส์ทิ้ง safe ได้ไหมเนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม
เปิดกล้องยัง
หมดแล้ว
กำลังจะเข้าไปเม้นอยู่ไม่หลับไม่นอนไง
ไหนวันไหน
เมื่อวานนี่
หืม
เขาก็จะตนอยู่ไม่ให้เหยื่อปลาด้วย เหยื่อให้ปลาเข้ามาเลย ไม่รู้ดึงปลาให้เราหรือมันจะให้
นี่ครับนะฮะ สวยสวย โฆษณาเหยื่อเขาหน่อย
นะครับ
ยอดครับสุดยอด ฟิต
เก็บครับเก็บ
เก็บครับเก็บ
เออไปด้วยแหละตรงเชือกฟ้า ไปแต่ตัวไม่มีอะไรไปวางจองหรอก บ้าไปแล้ว
ยังไงครับ
มาแล้วอันนี้ก็มา
ยังไง
ดูด้วย หินใหญ่ ไม่ขึ้นเลย
ยังไงครับ
มาแล้วมึง เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียไหม
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้ง นี่
ตายหลุด ระเบิดไปแล้ว
นี่ยังไงครับ
ตื้อเลย
ไปแล้วครับ
อะไรทั้งคัน ทั้งคันเลยไปแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โหอะไรวะ
มาแล้ว
ได้แต่เกล็ด โอ้โหเกล็ดมาเลยเลยนี่
น่าจะเป็นปลานิล
ปนินปนิน โอ้โหดอกสองปล่อยไม่ทัน เออนั่นนั่นนั่น โอ้ไอโบไม่น่าพลาด นี่ครับ
อร่อยนะ แดดเดียวอร่อยนะ ร้อยจับมือ แดดเดียวดีๆนะ พวกคางดำพวกสอสี ทอดเลยนะ ที่บ้านก็มีอยู่ว่าจะทำอยู่ โต้ ไม่ลง น้ำมาขนมปังมาเถอะรถอ่ะ
ไม่เสียมันเดะมันเสียเวลาหรือเปล่าไก่นะ
แล้วก็ตุ้นก็ เอานี่เลยก็ได้
นี่นิโบนิโบ
เรียกกลับบ้าน
อ้าวลงปุ๊บซับเลย ยังไม่หมดครับยังไม่หมดใจเย็นครับ ครับ
เริ่มว่าวแล้ว เครื่องร้อนแต่ตอนแรก
แบงค์ว่าวแล้ว
ๆไฟเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
โดนทุกเม็ด
เฮ้ย
เฮ้ยไปอีกแล้ว
เฮ้ย
ปลาดุกแน่ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
โดนปลาดุกอีกแล้วเนี่ย โอ้ไม่ใช่ด้วยโอ้ โดน
โอ้ตกใจหมดเลย
ตัด 6x 7x 8x ให้เขาประคัน
อะไรนะอะไรนะ
6x
คืออะไรเนี่ย
วัดอย่างเดียว
อืม
ก็นั่นเลย โอ้นั่นนะครับ
นี่ครับ เต็มปากทุกตัว The Big Fish นะครับ โอ้ยเป็นปลาเล็ก มาแล้วมาแล้ว ถ่ายอยู่ครับ นี่มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ไม่เจอไอ้โบ้แล้วเว้ย ตัวใหญ่มากแล้วครับ ปิดกล้องมานะครับ
ไหนอะตกลอยตกให้ดูหน่อยดิ
ไอ้ครับลินโบครับลินโบ
หมดลำเลยครับ ว่ายน้ำได้ เธอเป็นทำอะไรว่ายน้ำได้ อ้าวเรื่องจริง
อะไรกันครับเนี่ย
ตกแบบที่คนอื่นเขาไม่ตกกันแล้วโยนนู่นโยนนั้นปลามันเข้าไอ้ลาเลยมันหนีหมดข้ามไม่ได้ โอ้โหตีดูไปทางนั้นปลามันไม่รู้จักลา
มีลูกปลาด้วย คาอยู่ปากปลา
มาแล้วครับนะอีกแต้มครับ เป็นสวายเล็กนะ นี่กินไส้เดือนนะครับผม พอเริ่มร้อนปลาเริ่มออกไกลนะครับปลากินไกลก็เลยหันมาตกตะกร้อนะครับ ตะขอเดียวนะครับกินไส้เดือนนะครับ สวายกินก็กินไส้เดือนนะครับ นี่ไส้สวยๆครับ โอเคนะครับนะตอนนี้ก็ บ่าย 3:30นะครับ ที่ปิด 4 โมงเย็นนะครับ เรามาดูแต้มวันนี้กันนะครับผมเหยื่อ The Big Fish นะครับ โอ้ วัดกระจุยเลยครับ The Big Fish นะครับเนี่ย มีสวายด้วยฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม สุดยอด นี่ผมยกนี่ประมาณ 4-5 โลได้นะครับ นี่ครับมีไส้นางฟ้าอยู่ไส้นึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ดูหน่อยครับ <laughs> นี่ครับนะ นินโบนินโบ นี่ครับ เทียบกับมือนะครับผม หนึ่งแต้มสวยๆครับนินโบนะ ได้ขอใช้ gripper หน่อย นี่ครับผม นินโบนินโบ สวยครับ นี่ก็วันนี้ก็มาร่วมทริปกับน้าเล็กนะครับนี่ วันนี้น้าเล็ก มาตกกับน้าเล็กกับน้าแบงค์นะครับน้าแบงค์ไปแล้วนะครับผม ไม่ทันนะ <laughs> ดูแต้มน้าเล็กนะครับ นี่ครับเล็กวันนี้เล็กคัดไซส์นะครับวันนี้น้าเล็กได้ตะเพียนใหญ่ด้วยนะครับผม ไซส์โลนะครับ โลกว่าเลยนะครับเนี่ยไซส์นี้ นี่ได้นินโบอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับตะเพียนใหญ่เลย สวายอีกหนึ่งแต้มนะครับคันเล็กนะครับ เฮ้ยสวายสองนะครับ โอ้นินโบเพียบเลย นะเขาคัดไซส์นะครับคนนี้ตัวเล็กก็ปล่อยเขาขี้เกียจทำแล้วเมียเขาด่านะครับ วันนี้ก็มาตกกับปลากับตาแบงค์อีกท่านนะครับ นี่ครับ
สวัสดีตอนเย็น
ตอนที่เลิกครับ ตอนแรกๆไม่ได้พูดนะครับมาดูแต้มนะเล็กนะแบงค์ครับ ดูแต้มแบงค์ครับ คนนี้ก็วัดกระจายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ
ได้เดี๋ยวลองหนาไหม200พอดี
น้ำเดือด
200หรือ150ไป
นี่ครับโอ้โห กระจุยกระจายเลยนะครับแบงค์ ตะเพียนใหญ่นะครับตะเพียนใหญ่
ตะเพียนมีน้อยพี่แต่
นี่ 2 โลได้นะครับ
น้อยแต่เขาได้หลายคนนะที่ผมไปแบกมาก็ได้หลายคนนะ
แต่คนละตัว
ปลาตะเพียนอ่ะ ตัวสอง
ครับ
เจ้าของทริปครับเจ้าของทริปวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ห้าคัน
วันนี้ปลาได้น้อยก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ปลาเล็กมันเยอะปลาเล็กมันกวน
<laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นทริปของน้าช้างนะครับ ห้าคัน450นะครับข้าวฟรีหนึ่งครับน้ำฟรีครับ ก็คอยติดตามรับชมทริปต่อๆไปนะครับ ถ้าน้าช้างก็จัดนะครับ
ครับขอบ
ติดตามทาง Facebook นะครับ Facebook อะไรครับนะ
ช้างลีโอครับ
ช้างลีโอนะครับ
ครับผม
ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากพี่นะที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบใจคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ
นี่เพื่อนมากินบานเลย
ช่องตกปลาเล็กๆด้วยครับ
อันผมเป็นเจ้าของบ่อเพื่อนมากินบานเลย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ
อันไหนไปพี่
ตอนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เพื่อนบานเลย
หน้าเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
โอ้ยยังไม่ได้กินอีกเหรอลืม